แปะลงไปเลย เยอะๆแบบนี้เลย ถ้ามันมีน้ำมันอยู่แผ่นฟิล์มนี้จะทะลุออกไปด้านหลัง ผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบห้า up เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ มันเกิดจาก สอง สิ่งกำแพงผิวเราไม่แข็งแรง สอง ระบบนิเวศบนผิวเราไม่สมบูรณ์ พอ สอง สิ่งนี้เนี่ยมันขาดหายไป อนุมูลอิสระต่างๆ พวกแสง ยู วี ต่างๆ หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนในร่างกาย มันเลยไปกระตุ้นเม็ดสีให้เริ่มทำงานผิดๆ และเวลาเม็ดสีนะเวลามันส่งตัวเองขึ้นมา มันไม่ได้ส่งขึ้นมา หนึ่ง เม็ดมันกระจายขึ้นมาเป็น สิบ เม็ด ยี่สิบ เม็ด สามสิบ เม็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาตั้งแต่ต้นตอการเกิดฝ้ามันต้องใช้สารสกัดที่สามารถลงไปตัดการทำงานของเม็ดสีผิวได้จริง สกินแคร์ที่เราเลือกใช้อะถ้ามันเป็นฐานน้ำอะมันสามารถส่งสารสกัดลงไปได้แบบถึงผิวชั้นลึกนะ แต่ถ้ามันเป็นฐานน้ำมันฐานน้ำมันมันก็จะเคลือบลอยอยู่บนผิวแบบซับมันเลยแปะลงไปเลย เยอะๆแบบนี้เลย ถ้ามันมีน้ำมันอยู่แผ่นฟิล์มนี้จะทะลุออกไปด้านหลัง มีงานวิจัยว่าอุ้มน้ำได้พันเท่า ทำไมผู้ใหญ่ถึงหน้ามัน เพราะผิวเราแห้ง หน้าเราเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยผิวแห้งนี่ว่าต่อมไขมันก็เลยเร่งผลิตไขมันออกมาเคลือบหน้าเราไว้ เป็นสาเหตุของการหน้ามัน เพราะฉะนั้นอาการหน้ามันหรืออาการหน้าแห้งขาดน้ำทั้งคู่
โอเคนะทุกคนอยากได้ตัวไหนคลิกในตะกร้าได้เลย คลิกคูปองด้วยนะจ๊ะ